กลัวน้องจะได้หนี ฟังซะเลยครับท่าน พี่จนปัน รักเจ้า ก็รัก ยากนักโอ้ ข่าวนี้ ฟังซะเลยครับท่าน พี่จน ปัน สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ช่วงสายนะครับเข้ามาเจอ เอิดน้องพี่ต้องทุกทรมาน ยากจนเหลือครับวันนี้ไม่มีโอทีนะครับสำหรับพนักงานแล้วก็กับผมเช่นเคยครับ มาพบปะเพื่อนๆอีกเช่นเคยตาม ช่องนี้นะครับช่องของพนมครับกันคลิปหน้านะครับ จากใจพนมรักพนมน้อยแต่ขอให้รักนานๆนะครับ สวัสดีครับ อยากจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร เข้าในนาปีนี้กันคลิปหน้านะครับ จากใจพนมรักพนมน้อยแต่ขอให้รักนานๆนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้องพี่ต้องทุกทรมาน ยากจนเหลือขันรักพนมน้อยแต่ขอให้รักนานๆครับสโลแกนนะครับที่ว่าไว้ และก็เช่นเคยครับนำบทเพลงมาเพราะมาฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ โทพี่ จะทำอย่างไร รักพนมน้อยแต่ขอให้รักนานๆครับสโลแกนนะครับที่ว่าไว้ และก็เช่นเคยครับนำบทเพลงมาเพราะมาฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ กลัวน้องจะได้หนี โอ้น้องจ้าน้องจ้า น้องจ้ารักพี่บางไหมเอ่ยตีรักพนมน้อยแต่ขอให้รักนานๆครับสโลแกนนะครับที่ว่าไว้ และก็เช่นเคยครับนำบทเพลงมาเพราะมาฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดู กลัวน้องจะได้หนี โทพี่ จะทำอย่างไร กลัวน้องจะได้หนี โอ้น้องจ้าน้องจ้า น้องจ้ารักพี่บางไหมเอ่ยตี จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา ครับวันนี้ไม่มีโอทีนะครับสำหรับพนักงานแล้วก็กับผมเช่นเคยครับ มาพบปะเพื่อนๆอีกเช่นเคย ตาม ช่องนี้นะครับ ช่องของพนมครับ นาโอน้องจ้ารับพี่บางไม่เออ พี่จนปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ทางเพจของ พนมลากุณีนะครับ ทักทายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดีเดย์นะครับ พนักงานไม่มานะครับนาโอน้องจ้ารับพี่บางไม่เออ พี่จนปันนาโอน้องจ้ารับพี่บางไม่เออ พี่จนปันวันนี้ไม่มีโอทีนะครับสำหรับพนักงานแล้วก็กับผมเช่นเคยครับ มาพบปะเพื่อนๆอีกเช่นเคย ตาม ช่องนี้นะครับ ช่องของพนมครับ รักพนมน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับสโลแกนนะครับที่ว่าไว้ และก็เช่นเคยครับนำบทเพลงมาเพาะมาฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ เอิดน้อง พี่ต้องทุกทรมาน ยากจนเหลือจะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา เพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ทางเพจของ พนมลากุณีนะครับ ทักทายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดีเดย์นะครับ พนักงานไม่มานะครับ คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทุกทรมาน รักพนมน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับสโลแกนนะครับที่ว่าไว้ และก็เช่นเคยครับนำบทเพลงมาเพาะมาฝากอีกหนึ่งผลงานเพลงครับ ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเธอ เช้าวันนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขนะครับ บ๊ายบายเจอ ก็แน่นาปีนี้ ทอพี่ไม่มี จะขาย ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูทยาจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร เข้าในนาปีนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ช่วงเช้าสายนะครับ เข้ามาเจอเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ทางเพจของ พนมลากุณีนะครับ ทักทายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดีเดย์นะครับ พนักงานไม่มานะครับ เพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ทางเพจของ พนมลากุณีนะครับ ทักทายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดีเดย์นะครับ พนักงานไม่มานะครับ ฟังซะเลยครับท่าน พี่จน ปันจะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา ฟังซะเลยครับท่าน พี่จน ปันนาโอน้องจ้ารับพี่บางไม่เอ่ย พี่จนปันเนิดน้อง พี่ต้องทุกทรมาน ยากจนเหลือขรักเจ้า ก็รัก ยากนาโก ข่าวนี้ ฟังซะเลยครับท่าน พี่จน ปัน โทพี่ จะทำอย่างไร เนนาปีนี้ โท พี่ไม่มี จะขาย เพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ ทางเพจของ พนมลากุณีนะครับ ทักทายนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ดีเดย์นะครับ พนักงานไม่มานะครับ โอ้น้องจ้าน้องจ้า น้องจ้ารักพี่บางไหมเอ่ย ตีเดเดตี ดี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 ตี ตีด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 ีตีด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 ี สวัสดีครับ อยากจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวโอ้น้องจ้าน้องจ้า น้องจ้ารักพี่บางไหมเอ่ย ตีเดเดตี ดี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 ตี ตีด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 ีตีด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 ี สวัสดีครับตีเดเดตี ดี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 ตี ตีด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 ีตีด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 ี สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันอาทิตย์ช่วงสายๆนะครับ เข้ามาเจอ จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทุกข์ทรมาน ดีดีดีตี ดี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 ตี ตีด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 ีตีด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 ี สวัสดีครับ ฟังซะเลยครับท่าน พี่จนปัน โทพี่ จะทำอย่างไร ในนาปีนี้ โท พี่ไม่มี จะขาย เช้าวันนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขนะครับ บ๊ายบายเจอกัน กลัวน้องจะได้หนี ดีดีดีตี ดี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 ตี ตีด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 ีตีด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 ี สวัสดีครับดีดีดีตี